สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพามาดูการปลูกผักบริเวณสวนเกษตรของเรานะคะ ซึ่งทุกปีเนี่ยจะมีการปลูกข้าวนะคะ คือปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อค่ะ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ยนะคะ เราก็จะทำการไถพื้นที่เพื่อทำการปลูกผักต่อค่ะ และปีนี้นะคะเราก็ทำการปลูกผักแล้วเหมือนกันนะคะ ผักจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ปีนี้เนี่ยนะคะเราอยากให้แปลงของเรานะคะ เป็นมากกว่าแปลงนะคะ เราก็เลยได้ขึ้นแปลงเนี่ยให้เป็นตัวอักษรต่างๆนะคะ ซึ่งตัวอักษรต่างๆที่เราว่าเนี่ยก็จะเป็นชื่อของโรงเรียนนะคะ เผื่อมีคนมาเที่ยวหรือว่ามีใครมาเที่ยวนะคะ ก็จะได้มาถ่ายรูปเช็คอินได้ด้วยค่ะ แล้วก็ ผักที่เราปลูกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นผักชนิดต้นเตี้ย ก็จะเป็นผัก พวกผักกาดขาว กวางตุ้ง ผักชี แล้วก็กะหล่ำดอกอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งการปลูกผักในปีนี้นะคะ เราก็จะถือเป็นการพักดินไปในตัวค่ะ เพราะว่าเรานะคะดูแลผักของเราด้วยการรดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ ก็จะถือเป็นการเตรียมดินให้ปลูกข้าวปีต่อๆไปด้วยค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวชมกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ